แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเรื่องน้ำท่วมในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
คือมันมีสถานการณ์ไฟไหม้ ในต่างประเทศซึ่งเป็นข่าวใหญ่ แล้วนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะใน เขต ไทโปนะ เขตที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้
ครั้งใหญ่ของฮ่องกงนะคะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยค่ะไม่ใช่เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวนะคะเริ่มไหม้ในตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย
ครับ
3 โมงเมื่อวานนี้ค่ะ ไฟโหมกระหน่ำนะคะ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยอะ
เกิดเปลวไฟ
เป็นตึกที่กำลังสร้างเหรอ
เข้าซ่อมบำรุงคือมีที่อยู่มีผู้คนอยู่อาศัยแล้วค่ะ
อันนี้เป็นภาพของ AP นะครับดูสิฮะ
ค่ะซ่อมบำรุง
นั่งร้านเนี่ยโอ้โหพังทลายลงมาเลยอะ
เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเพลิงนี้เกิดจากนั่งร้านนะคะเป็นไม้ไผ่ค่ะ
โอ้โห ตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้นะครับ
ค่ะ
36 คนแล้วนะครับอย่างน้อย
ค่ะ
สูญหาย279นี่
หนึ่งในผู้เสียชีวิตก็เป็น
ย่านไทโปนะ
นักดับเพลิงด้วยนะ
ตึกสูงระฟ้าครับ คือเริ่มตั้งแต่บ่ายกลางคืนก็ยังดับไม่ได้ระดมนักดับเพลิงเกือบ800เข้าฉีดน้ำรถดับเพลิง128คัน
ค่ะ
ก็ยังมีคนติดอยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดยืนยันผู้เสียชีวิตนี่36แล้ว
ค่ะ
มีนักดับเพลิงอยู่ในนั้นด้วยที่เสียชีวิต ส่วนอีก279ยังติดต่อไม่ได้นี่หนักที่สุดในฮ่องกงในรอบ30 ปี
ค่ะ
อันนี้คือ South China Morning Post สื่อดังฮ่องกงประมวลภาพ ยิ่งตอนกลางคืนไฟยังลุกไหม้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับ
ค่ะ
โอ้โห ลุกโชนดูสิ นี่ นะ ไฟลุกโชนอย่างนี้เลยฮะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ
รุนแรงมาก รุนแรงมากค่ะ
โอ้โห คือตึกสูงเนี่ยน่ากลัวมาก นะ แล้ว
ผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นเนาะ
คนที่ช่วยออกมาได้เนี่ยแค่บางส่วน
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งยังติดต่อไม่ได้200กว่า คน
The fire is spreading quickly to the nearby buildings,
โอ้โหนี่ นะ
and
ยังไม่สามารถ ประเมินได้นะว่า
we received numerous assistance calls
ค่ะ จะเสีย
เหตุการณ์นี้
from the
ชีวิต
จะมี คนเสียชีวิตเท่าไหร่กันแน่
public, and also debris and scaffolding of the affected
ค่ะ
นะเพราะว่าเบื้องต้นใน
buildings are falling down,
36สูญหาย
so pose
279นะ
ค่ะ
additional
นี่เจ้าหน้าที่ดับ เพลิงก็แถลงฮะเพราะว่ามีดับเพลิงเสียชีวิต
danger to our
ด้วย
frontline personnel.
ค่ะ
นะดูฮะ
Besides, the temperature inside the
ตึก อยู่ติดๆกันอะ
ติดกันค่ะ
buildings concerned are very high.
โอ้โห
จากไม้ไผ่แล้วก็มีสแลน
It's quite difficult for us to enter the building and go upstairs to conduct firefighting and rescue operation.
สีเขียวนะ บังอยู่นะคะ ก็ลุกลามได้ไวค่ะ
นี่คือ South China Morning Post และสื่อของฮ่องกงเองฮะเป็นข่าวใหญ่สุดเลยเมื่อวานนี้
一路燒過嚟，佢都唔淋水，我都唔見有啲消防去射水喎。
นี่ครับแล้วก็ถ้าดูภาพ นะ เพิ่มเติมเนี่ย นี่คือตอนกลางคืนเนี่ยมันจะยิ่งเห็นเหมือนกับเป็น
ค่ะ
แท่งไฟอ่ะ
อืม
โอ้โห น่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นยังต้องตามข่าวต่อนะครับยอดผู้เสียชีวิต นะจะเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่า ลุกไหม้ตั้งแต่บ่ายข้ามคืน
ค่ะ
นะก็ยังควบคุมเพลิงไม่ได้ นี่ครับ รถดับเพลิงที่เอามาใช้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 28 คันนะ
ค่ะ
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงส่งสารแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นข่าวที่ออกสื่อตะวันตกทุกสำนัก นะ คือต้นเพลิงเนี่ยเริ่มตั้งแต่ก่อนบ่าย 3 โมง
ค่ะ
ดึกดื่นข้ามคืนไป นะก็ยังควบคุมเพลิงไม่ได้ความสูงไม่ต่ำกว่า31ชั้น
ค่ะ
นะ นี่ลำเลียงส่งผู้ได้รับบาดเจ็บที่ช่วยได้ นะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ย270 กว่าที่ยังสูญหายนะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ของฮ่องกงเลยก็ว่าได้
อืม
ดูสิฮะ
ลุกลามอย่างรวดเร็วอันนี้ช่วงบ่ายๆค่ะ
ตึกไม่ใช่เป็นตึกสีเขียวนะเป็นสแลนฮะ
สแลนค่ะกำลังซ่อมบำรุงค่ะ
แล้วก็มีคนอาศัยอยู่
ใช่
นะถ้าเป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างเนี่ย ความสูญเสียอาจจะไม่ขนาดนี้
ค่ะ
แต่นี่คนก็อยู่ข้างในก่อสร้างอยู่ข้างนอก
อืม
เหตุการณ์ใหญ่มากฮะครั้งนี้ฮะ เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็น อีกหนึ่งอันตรายในเมืองใหญ่ฮะ
ค่ะ
เมืองใหญ่มีตึกสูงก็ต้องเสี่ยงกับอะไรแบบนี้
อืม
นะฮะ
อุณหภูมิด้านในตึกแน่นอนค่ะสูงมากค่ะก็เป็นการยากสำหรับการเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ครับ นะฮะ
อืม
ดูภาพถัดไปเลยฮะ
ค่ะ อันนี้ก็เรียบเรียงมาจากหลายสื่อค่ะของฮ่องกงนะคะก็มีการรายงานกันตลอดทั้งวันค่ะ สื่อฮ่องกงเองด้วยแล้วก็สื่อต่างประเทศนะอย่างของสิงคโปร์ CNA ก็มีการรายงานสดด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นภาพช่วงประมาณช่วงตีหนึ่งนี่ก็ยังไม่สามารถดับเพลิงได้นะคะ นักดับเพลิง800คนเข้าฉีดน้ำค่ะรถดับเพลิง128คันค่ะ
กลัวมาก
แล้วช่วงนี้อากาศแห้งๆด้วยที่ฮ่องกงเริ่มเย็นแล้วค่ะ
ฮะ
อากาศแห้งนะ อันนี้เบื้องต้นตอนแรก
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย
36
36 สูญหาย279นะครับ
ค่ะ
นี่เหตุการณ์ที่ฮ่องกง
กลุ่มควัน
นี่ครับ
ลำเลียงความช่วยเหลือนะใครที่ออกมาได้ทันนะก็ส่วนหนึ่งก็ต้องไปศูนย์อพยพค่ะไปสถานีตำรวจนะคะ
โอ้โห
แล้วก็มีค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าอย่างในช่วงนี้เนี่ย
น่ากลัวมากครับ
ก็จะมีคนจีนแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมไปใช้แรงงานในกลุ่มของการก่อสร้างนั่นนะคะเขาก็ตั้งข้อสังเกตคือมันมีมาตรฐานมาตรการของการรักษาความปลอดภัยนะที่ไม่ได้มาตรฐานอยู่นะคะ คือก็ไม่ได้ชี้ชัดอันนี้คือสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ต้องไปสืบอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตอันนี้คือกลุ่มตึก
อันนี้คืออะไรฮะ
ให้เห็นภาพว่าก่อนที่จะมีการเกิดเพลิงไหม้เขาก็อยู่เป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ
อันนี้ก่อนไฟไหม้
ใช่ก่อนไฟไหม้ค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าคนงานค่ะ สูบบุหรี่ในไซต์งานเพราะว่าจุดต้นเพลิงของครั้งนี้เขาบอกว่าเกิดตรงนั่งร้านที่เป็นไม้ไผ่ก่อนนะแล้วก็เพจหนึ่งฮ่องกงจิปาถะเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า คนงานซึ่งเป็นคนจีนนะคะสูบบุหรี่หรือเปล่า อันนี้ยังไม่ชี้ชัดว่าเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ค่ะ ตลอดทั้งคืน